ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา เช็คซ่อมโซลินอยด์ตัวนี้นะครับว่าดีหรือเสียนะครับ มาคลิปสั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นโซลินอยด์สิบสองโวลต์นะครับ โซลินอยด์รถไถปิดเปิด ปั๊มน้ำมันนะครับ แบตเตอรี่รองสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ขั้วลบ ตัวนี้บวกนะครับ ผ่าน เกวัตนะครับ ไฟชาร์จนะ แล้วก็ฟิวส์ กระบอกฟิวส์นะครับ ถ้า เราแตะอย่างนี้เขาจะต้องดูดนะครับ เดี๋ยวลองแตะเลยนะครับ ไหม้แล้วนะครับ ถ้าแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ safe นะครับ เวลาเช็คนะครับ ก็ขาดเรียบร้อย ตัวใหม่ใส่ ตัวนี้เป็นฟิวส์เสียบ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ลองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือเขาช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการพันใหม่นะครับ วิธีการเช็คก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวตอนพันใหม่ก็จะทำคลิปพันใหม่ให้ดูนะครับ